และในปี 1986 การผลิตของเลดเวดถูกทอดทิ้งในประเทศของตัวเอง แต่ที่อื่นหยิบมันขึ้นและในเยอรมันและญี่ปุ่นรถไฟซึ่งขับเคลื่อนโดยการยกตัวของแม่เหล็กอยู่ในขั้นก้าวหน้าของการพัฒนา มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูง แต่เช่นเดียวกับแนวคิดที่ยิ่งใหญ่อื่นๆหลักการมีเพียงง่ายๆ
นี่เป็นเครื่องมือซึ่งเป็นแค่มอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆและแผ่นอลูมิเนียมที่ผมเอามาจากดิสไดรฟ์เก่าๆและนี่ก็คือแม่เหล็กอันหนึ่งของเราและอย่างที่คุณเห็นแม่เหล็กไม่ดูดแผ่นอลูมิเนียมเลย มันไม่ได้ติดเข้าในทางใดทางหนึ่ง สิ่งที่ผมกำลังจะทำก็คือ ผมจะปลดพลังงาน และสิ่งที่น่าสงสัยอย่างหนึ่งเกิดขึ้นเมื่อแม่เหล็กเข้าใกล้อลูมิเนียมที่เคลื่อนไหว แม่เหล็กจะเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าในอลูมิเนียม และจะทำให้เกิดสนามแม่เหล็กซึ่งจะทำให้แม่เหล็กเคลื่อนที่ไป แม่เหล็กจะถูกลากไปตามอลูมิเนียมแม้ว่ามันจะไม่สัมผัสกันเลย และอลูมิเนียมจะไม่ถูกดูดโดยแม่เหล็กด้วย แม่เหล็กจะถูกลากไปโดยแรงสะท้อนแบบภาพกระจกเงา ที่เกิดขึ้นในอลูมิเนียม นี่คือหลักการเดียวกันที่ใช้กับรถไฟลอยตัวแม่เหล็ก ซึ่งพวกเขากำลังสร้างอยู่ในปัจจุบันพวกเขามีรางอลูมิเนียมและชุดของแม่เหล็กอยู่ภายในตัวรถไฟเองซึ่งเมื่อเปิดและปิดหรือเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วสนามซึ่งถูกเหนี่ยวนำในรางอลูมิเนียมจะทำให้รถไฟยกตัวขึ้นเหนือรางอลูมิเนียม
มันต้องใช้เงินหลายพันล้านเพื่อที่จะให้รถไฟนี้ใช้การได้ แต่ผลิตกรรมของเอริก เฟดเวตอาจจะช่วยประหยัดเงินได้หลายพันล้านและสร้างวิธีการขนส่งแบบใหม่ขึ้น
การลอยตัวด้วยแม่เหล็กไม่ใช่นวนิยายวิทยาศาสตร์อีกแล้วมันเป็นเรื่องจริง เราจะใช้วิทยาการนี้นำมนุษย์ขึ้นไปสู่อวกาศต่อไป
นาซาได้พบวิธีการที่นำการค้นพบของมาใช้งานและใช้ในการส่งดาวเทียมขึ้นไปในอวกาศ เครื่องแม็กลิฟเตอร์ของนาซากำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนาในห้องทดลองในสหรัฐและอังกฤษ แต่หน่วยงานอวกาศหวังว่าภายใน10 ปีพวกเขาจะมีเครื่องปล่อยซึ่งสามารถเร่งความเร็วถึง600 ไมล์ต่อชั่วโมงตามรางยาว3 ไมล์ เร็วกว่าจรวดและใช้พลังงานเพียงเสี้ยวเดียว แม็กลิฟเตอร์จะเป็นเครื่องส่งจรวดไปอวกาศที่นำกลับไปใช้ได้เครื่องแรก